เอ้ย วันนี้ไปหาหน่อไม้ ข้อยไปหาหน่อไม้ได้
เฮ็ดจั่งใดจั่งทัน จั่งแล่นหนีทัน
ว้าย คุบจนข้อยเปียกเบิด ไล่คุบ
ไล่คุบ
ข้อยย้าน
ได้ว่ามันไล่
มันไล่มันไล่ข้อย <laughs>
คุบมันคุบตอไปเบิด
คุบไม้คุบตอไปเบิดจนข้อยเปียกเบิด ป๊าด พี่น้อง มื้อเด้อมื้อนี้ฝนตก ไฟไหม้ภู <laughs>
โอ้ยเหม็นขี้เป็ดขี้ไก่เดะ
นี่ค่ะ หมอกควันธรรมชาติ ธรรมชาติล้วนๆ บรรยากาศน่าอยู่มาก นี่ ไม่ใช่ควันพิษนะ บ่แม่นควันไอ้พิษเด้อ บ่แม่นควันอั่น ควันรถควันเรือเด้อ อันนี้คือควันจากธรรมชาติไฟไหม้หิน <laughs> ไฟไหม้ภูเขา
อายหิน
อาย อายหิน หน่อไม้ ตาชาญบ่นว่าอยากกินต้มหน่อไม้ไร่ก็เลย เอาไปหว่านปุ๋ยเขาก็เลยเอา เอามานำ
น่ะ
เออ
แสดงว่าคิดฮอดพ่ออยู่
บ่ได้คิดฮอดดอก เลาจ่มอยากซื่อๆ
บ่
เออ เว้ย เต็มที่ไปเลยลูกเอ้ย เต็มที่ไปเลย
<laughs> มันเอาขึ้นรถบ่ขึ้นรถไปนำดอกแบบ
<laughs> เปิด
<laughs>
เออ เต็มที่ไปเลยลูก
แต่ปอมๆก็พอแรง โจมขึ้นไปมื้อนั้นโอ๊ยหั้นใครเนี่ยมันมันนอนอยู่ภาคใต้มันนอนก็คือมันนอนอยู่
อืม เปิด
มันบ่ปีนขึ้นคือแต่เก่าแต่เก่าว้ายขึ้นเอิกขึ้นคอเราพู้น
เปิด เดือนอนนี่ ว้า ขอซับเอาตัวใกล้ๆเถียงน่ะ
นั่นแหล้ว
นอนนั่งในดินขาวๆ
ปีกายนี่คือว่าแม่ไปเอากับพ่อตุเทื่อหนึ่ง
อืม
ก่อนข้างหน้าน่ะ
อืม
มันอยู่คันคูน่ะ
นี่ก็ได้หลงเขา
เออ
เออ มันหัวขาวงามเป็นตาบ่งามเดะหั้นงาม
ที่จะมาหูตึง
อืม มีได้อยู่ฝั่งทางพีน่ะแหม อยู่ฝั่งทางขี้ดิน ฮะ
รถบุงดีกันทบ
เออ หน่อขาวๆงามๆอวบๆ ต้มหวานหวาน
อืม
หวานจ๊วยๆตำน้ำพริกกะปิแซ่บ
อยู่อะ กระเพาะ
ข้อยมันมัก ข้อยมักต้มหน่อไม้กับตำน้ำพริกกะปิ
ข้อยผัดมักปลาแดก
อืม มักอยู่ปลาแดก
บีบใส่น้ำมะนาว แซ่บ แน่
ส้มหน่อไม้
นาวว่าซั่น
ปูนมันก็ยาก ต้มหน่อไม้ หลายมื้อแล้วกินเนาะ
กินหน่อไม้ก็สิเค็งๆแผลเดะ
เออ นี่
มันเฮ็ดจั่งใดคันกินมันก็แซ่บคันบ่กินผัดจักสิกินหยัง
เออ
กินหยังก็บ่แซ่บบาดคันบ่กินอันนี้
เออ มันแบบแซ่บได้อยาก กินแล้วปวดขาเดะ
อืม
<chuckles>
คนเข้า
สงสัยข้อยเฒ่าแล้ว <chuckles> กินแล้วปวดขา ข้อยซอมๆเบิ่ง ยังอยู่เรือนอยู่ติ๊บหนึ่ง เขาเอามาติ๊บหนึ่ง
เด้ติของแม่นั่นนี่หลายอยู่
นี่หมายถึงว่าข้าวอยู่เรือนนะ นี่
มันแปลกเดะเนาะแต่เก่าอุ่นข้าวแดงข้าวแลง
อืม
คุมื้อนี้บ่ได้อุ่น
เออ ต้มหน่อไม้ไว้คุมื้อ เพราะว่าน้าแตเลา อั่น ดังไฟไว้ให้งัวอยู่ จั่งใดก็ดังไว้อยู่
เอาไปต้มพู้นบ่
เออ เอาไปต้มไว้พู้น มันดังไฟไว้ให้งัวอยู่ เสียดายฟืนมันว่า อือ ลูกแม่เอ๊ย ทำไมสกปรกอย่างนี้
<laughs>
<chuckles> ทำไมหนูสกปรกอย่างนี้ ฮะ
หนูเป็นหมาพันธุ์ลุยว่ะนี่
หนู นี่ มันสกปรกมากเลย เอ้ย มากัดหยังกับมากัดไก่เฮานี่ล่ะ
นี่ใครบ่บ่กัดขาแท้
เออ อืม คันแข้ว อ้าว สิซ้อมหน่อไม้ซอย ซอยอยู่อย่างนี้ <chuckles> น้าเสริมกินข้าวเที่ยงนะเนี่ย เราหิวข้าวแรง <chuckles>
มันไปไสซั้นมื้อนี้
ปลูกยาง
อดเอา
มันกระเทินสิแล้ว
เดี๋ยวอย่างว่าเราลงมาแบบขี้ค้านให้มันฝนตก
<chuckles>
กด
กระเทิน กระเทินปลูกก็ปลูกให้มันทั่วซะหั้นนะ
จนว่าสี่โมงแลง
เออ
อิหยังร่วงบ่แม่น
เออ ตัวนี้มัน ที่แรกข้อยว่า อั่น ด้วงนี้ โอ๊ย ข้อยบ่เอาดอก อั่น เป็นแมงเป็นหยังนี่ เขา อั่น แม่อ๊อบน่ะนะ เมียผู้ใหญ่นิ่มเพิ่นว่า คันตัวใดเป็นแมงน่ะเอาไว้ให้เราเด้อเฮ้ย เพิ่นว่า ตอนไปหาหน่อไม้อัด อั่น ไปวัดน่ะนะ อยู่วัดน่ะ
เออ
มันหอมโอ้บัดเทื่อกินแล้วหอมแม่นความเขาเจ้าเดะ
เออหอม หอม หอมหวานเดะ
มันหอม
หอมออกหวานหวาน
อืม เห็ดปวกก็ออกอยู่คร้านเก็บ
เนาะ
มันสอง
ปลากล้วยมันตัดหญ้าเห็น
ได้อยู่บ่
ดอก
มีหลายสอง สองดอก
มันเห็ดปวกน้ำฝน
เออ
นำดอกนำหยัง
หม้องละดอกสองดอกนะ ข้อยเลยไม่เอา
ตัดเข้าเราเห็นบนไปหาทางใน
ไม่เห็น อืม
นี่ว่าได้โทรจำเอ็นคลิปเลยเหรอ
อืม
<laughs>
ว่ามันมี มันมีหลาย มันมีแต่ว่าเห็ดปวกตีนยาวยาวอยู่หั้นน่ะ
อืม
งาม
แต่ว่าอั่นเห็นเขาเจ้าอันอันนั้นลงคลิปป๊าดกระดกกระดอใส่หม้องหม้องหนึ่งอั่นเขาเจ้าเฮ็ดคลิปมาแฮ่งพืดลืดอยู่มาทางบ้าน
อืม
จนว่าเป็นแผ่นเป็นดินอยู่
โอ๊ย ปวดหัวเข่าเว้ย <laughs>
ผู้เพิ่นอั่นต้มแต่เก่าน่ะไปแกะออกคักสิได้แกะ
อืม ข้อยว่าแกะออกคักหลายก็บ่หอม
อืมมันบ่หอม
คิดฮอดพี่แต่งเว้ย
เนาะ
อั่น เห็นหน่อไม้นะ
นั่นนะ
<laughs> จักเป็นจั่งใดยังบ่ทันโทรถามเลาอีกอยู่ ลูกชายเลาติดโควิด <laughs> แต่ก็ไคอยู่ดอกโควิดคุมื้อนี้มันบ่รุนแรงปานใด
บ่มีคู่มือไกลอยู่
นี่นะ ไม่ได้เสียตังค์สักบาทเลย แค่เราลงทุนไปหา
คันไปซื้อเงินร้อยออกจากถุงโลดเลย
ว้าย คันไปซื้อนี่ แล้วก็บ่ได้แซ่บได้นัวหยังเดะ ข้อยซื้อกับข้าวมื้อคืน มื้อวานนี้เบิดร้อยกว่าบาท
เออ
ยามมื้อแลงเบิดร้อยกว่าบาท บ่เบิด มันบ่เบิดบ่แม่นว่าหยังอะ
เออ
มันบ่แซ่บ
เออ
กับข้าวตลาดเนาะ
อืมกับข้าวตลาดนั่นคันเป็นต้มเป็นแกงนั่นจักเป็นหยังข้อยบ่ได้ซื้อเลย
ปากขางเขามีเอ็ด
ฮะ
ปากขางเขามีเอ็ด
จักสิเฮ็ดหยัง ก็นึ่งแล้วเดะ หว่างมื้อเช้านี้
เบิดแล้วบ่
ยัง
พู้นน่ะยังตั้งหลาย
อืม
ต้มป่น
อือ บ่อยาก <laughs>
แกงหน่อไม้ไอ้ต้มหน่อไม้
เออต้มป่นกับแกงหน่อต้มหน่อไม้
เออพอดีไปเอาหน่อไม้อยู่หั้น เราต้มตัวนี้ไว้แทน
ต้มป่นใส่
โอ๊ย ข้อยละขี้เดียดลูกข้อยเว้ย <laughs>
จะแม่นลูกไผติ
อืม เนี่ย หน่องามงามหน่องามงามเพียน่ะเพียน่ะ มันออกใต้ขอนเนี่ย
เอาอีบ่แต่มึง
มื้ออื่นมากินต้มหน่อไม้นำกันเด้อ บ๊ายบายให้แหน่
โอ้ยบายบ่ได้
<laughs> บายบ่ได้ พี่น้าหน่อไม้ ชวบ มื้ออื่นมากินต้มหน่อไม้นำกันเด้อ ไปก่อนเด้อ ไปก่อนเด้อ